อ่าเข้าใหม่นะครับผม อี จี สาม door นะผมทรงสวยๆหล่อๆนะผมแต่งแนว spoon นะผม สีเหลืองนะผมสวยๆ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะผม ไม่มีแตกไม่มีด้านนะผมมีริ้วรอยบ้างนะผมตามยุคการใช้งานนะผมเล็กน้อยนะผม นะครับฝาหน้านะผมคาร์บอนนะผม เบิกใหม่นะครับผม ฝาหน้าคาร์บอนนะครับสวยๆนะครับผมลิ้นคาร์บอนนะครับผม ป้ายทะเบียน spoon นะครับ ไฟหน้าสวยใสนะผมล้อ spoon นะผม ยางตองแปด อาร์ นะผม รถบอดี้สวยสีสวยนะผม มีริ้วรอยเล็กน้อยนะผมตามยุคการใช้งานนะครับ มุมไฟท้ายนะผมไม่มีปูดนะผม ปลายท่อ spoon นะผม ฝาหลังนะผมคาร์บอนนะผม ไม่มีแตกไม่มีด้านนะผม แรปหลังนะครับคาร์บอนนะผม หลังคาสวยใสนะผมเงาเงานะครับ ขอบรูปยางนะผมสวยนะมดนะครับผมสติกเกอร์ spoon นะครับผม ฟิล์มมืดนะผม รถสีสวยๆเลย เครื่องนะผม ดี สิบเจ็ด เอ นะครับจบๆแน่นๆนะผมเพิ่งวางมานะผม นะครับฝาครอบถังก็เป็นคาร์บอนนะครับ สีนะครับ ดูกันใกล้ๆนะครับผม สีสวยนะครับผม มีริ้วรอยเล็กน้อยนะครับผม ตามการใช้งาน รถพร้อมใช้งานพร้อมขับทางไกลนะครับผม เอกสารครบพร้อมโอนนะครับผมภาษีหกหกนะครับคันนี้ สีแจ้งลงเล่มเรียบร้อยนะผมเครื่องแจ้งลงเล่มเรียบร้อย แอร์หนาวนะผม เพลงเพราะนะครับ ภายในเป็นภายในไทยนะผมเดิมๆนะครับผม เบาะหนังนะครับผม สภาพสวยนะผมมีฝั่งนู้นนะครับขาดหน่อยนะครับผม แผงข้างสวยนะผม คอนโซลคอนโซลสวยนะครับ กระจกไฟฟ้านะผมใช้ได้ครบหมดนะครับผมขึ้นลงได้ครบนะครับ
รู้ว่าเธอ
ใช้งานได้ปกติเลยนะครับผม
แล้วถึงเลิกกันไปแต่ฉันก็ยังไม่เปลี่ยนจริงตอนนี้ผมก็ไม่ได้มีใครแค่นั้นแค่ fuck ก็คิดจะรักใครมันที่เคย
เบาะหลังนะผม สวยๆนะผมพับใช้งานใช้ได้ปกตินะครับผม เกียร์ mt s40 นะครับผมเข้าแน่นๆนะผม
ใจก็รู้ว่าเธอ
แอร์เย็นเจี๊ยบนะผมความร้อนนิ่งๆไม่ถึงครึ่งนะผม เกียร์ไม้ใช้ได้ครบหมดนะผมมีกล่องนะผม เค เค ที หนึ่งใบนะผม นะครับ เค เค ที Fit นะผม stand alone นะผม อ่าอันนี้ใส่มายังไม่ได้จูนนะครับลูกค้าสามารถเอาไปจูนได้เลยนะครับ เพดงเพดานนะครับผมสวยนะครับ ระบบไฟใช้ได้นะครับปกตินะครับผมติดครบหมดนะครับ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องนะครับผม ผมนะครับผม Civic นะครับอยู่ครบหมดนะครับ เนี่ยซอกประตูประตูนะครับ ซอกสวยนะครับ นะครับ บอดี้สวยไม่ผุนะครับผม ครับผม เครื่อง ดี สิบเจ็ด เอ นะครับผมแน่นๆเงียบๆครับผมแห้งๆนะครับผม หล่อๆเลยนะครับผมบอดี้สวยนะครับผม ตัวคานบอดี้สวยนะครับ แผ่นเพจนะครับอยู่ครบนะครับผมหม้อน้ำปีเนียมครับผมท่อเฮดยันปลายนะครับผม มีรางหัวฉีด aem นะครับผมแล้วก็มีลิ้นนะครับ คอยดีskunk นะครับ แล้วก็ค้ำเครื่องนะครับผม นะครับผม เครื่องแน่นไม่ควันไม่ไอเลยนะผม สดแน่นๆนะเงียบๆนะครับผม เงียบๆแน่นๆนะผมเดินเรียบๆเลยนะครับ สวยๆนะครับ เดี๋ยวดูฝาท้ายนะครับ อ่านี่ครับผมฝาท้ายนะครับผม ทางลงรางน้ำสวยนะครับผมช่องสวยนะครับ รถสวยนะครับผม ฝาครอบลำโพงอะไรมีครบหมดนะครับ ท้ายนะครับผมยางอะไหล่นะครับอยู่นะครับผม บอดี้สวยนะครับผมไม่มีโดนนะครับผม เดิมหมดนะครับ ตรงซอกนะครับสวยนะครับ
And I know they're gonna hate, but I don't care. I barely can wait to hit 'em with the snare and the bass square in the face. This fucking world better prepare to get laced, because they're gonna taste my venom. I got that adrenaline in 'em, in 'em, not knowing when I'm ever gonna slow up and I'm ready to snap any momentum. Thinking it's time to go get 'em. They ain't gonna know what hit 'em when, when they get bit with the venom. I got that adrenaline in 'em, in 'em, not knowing when I'm ever gonna slow up and I'm ready to snap any momentum. Thinking it's time to go get 'em. They ain't gonna know what hit 'em when, when they get bit with the. I said knock knock, let the devil in. Shotgun, pip pip pellets in the felt pin. Cock fuck around and catch a hot one. It, it's evident I'm not done. Vic Venom is the thoughts.
Sitting in my left right pocket, watch this. These niggas broke boys, watch this, watch this. These niggas broke boys, watch this, watch this. I can make the whole crowd mosh pit, watch this. I can make your bitch one stop, watch this. I can make your bitch one stop, pop it. I ain't even drop no song, still poppin'.